แฮ็กโทรศัพท์ไงชอบแกล้งพี่พี่ทั้งสามคนเลย จำไม่ได้อ่ะคืออะไรอ่ะ แฮ็กโทรศัพท์ แฮ็กโทรศัพท์อะไรพี่บอย คนจำไม่ได้อ่ะ ลุงรู้จักพี่บอยพีซเมเกอร์ป่ะ
รู้จักครับ
เขาดูคุณอยู่แล้วป่ะ
โอ้ ใช่ เขา
จริงเหรอ เพลงอะไรบ้างนะลองดิลองดิ
อืม
อันนั้นเพลงอะไรอ่ะชื่ออะไรอ่ะที่มัน เอ่ม เฮ้ยร้องไม่จำไม่ได้อ่ะมันมีเพลงหนึ่งที่คุณชอบอ่ะ
ความรักเอาไว้ตรงนี้พอ
ไม่ใช่ไม่ใช่มีอีกลองร้องอีกดิ เอ่ม นี่แหละเงา นี่คือเงา นี่คือความจริง ที่ได้เจอ เจ็บปวดทรมาน ลึกลงข้างใน ใจ Why? มีใครอยากไลฟ์กับคุณไหม เรามาดูกันว่าใครอยากไลฟ์บ้าง ไม่รู้จักเลยอ่ะ รอ เอ้ยเอ้ยเอ้ยผิดด้าน screenshot ได้นะฮะ ฮ่าดื่มน้ำสิงก่อนเลย ปวดฉี่มากเลย ใกล้ถึงยังลุง เจ็บปวดทรมาน ลงลงข้างใน ใจ นี่คือเงา นี่แหละเงา นี่คือความจริง ที่ได้เจอ เจ็บปวดทรมาน ลงข้างใน Bro, you need to apply chapsticks. Mm. Nah, fam. My mouth is not dry. นี่คืออ่อยชะ อ่อยอะไรอะ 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 ผมไปตัดผมมา เฮ้ย ผมไปตัดผมมา สั้นไหม ซานต้าให้อะไรมา อืม ให้ของขวัญเยอะมากเลยฮะ แต่ผมไม่อยากอวด เดี๋ยวแบบทุกคนบอกว่าขี้อวด ถ้าเกิดอวดของขวัญก็จะโดนว่าว่าอวดขี้อวดใช่ไหมลุง เราก็ห้ามอวดครับ ได้ของขวัญที่ดีที่สุด พ่อแม่ ตอนนี้กางเกงขุน เท่เหมือนกันนะ มันคือแบบกำมะหยี่ นิ่มมาก มันนิ่มมากเลย ดูดิ มันแบบ shiny เลยอะ What's up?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  ขอดูนิ้วก้อยหน่อย ฮะ ทำไมอ่ะ จะเข้าห้องสอบแล้วขอกำลังใจหน่อย ขอกำลังใจให้กำลังใจ ร้อนไหม ไม่ร้อนนะ แต่คนเป็นร้อนในอีกแล้ว สักทีหนึ่งนั่นไง อยากเจอตัวจริง เดี๋ยวก็เจอ
เออ แต่เข้าใจผู้หญิงทุกคนว่าคงไปดูเขาแหละเนาะ Stop copying อ้าว มาแล้ว Hey Jazzy you เป็นคนที่สวยมาก อ๋อ thanks thanks ช่วงนี้มีงานละครนะคะ <laughs> ถ่ายละครอยู่ค่ะเรื่องหนึ่งแล้วปีหน้าเปิดกล้องละครเรื่องใหม่นะคะ ของช่องอะไรเดี๋ยวจะมาบอกกัน แล้วปีหน้าก็เรียนแล้วด้วย อะไรคือผมหนูตอนนี้ เหมือนฟูมากเลย อยากให้พี่เจสซี่เต้นโซโล่เจนนี่ คือหนูก็อยากเต้นนะ แต่ไม่รู้ว่าจะเต้นได้ดีหรือเปล่า แล้วจะ on air ปีหน้าใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ ละครที่หนู ถ่ายอยู่ตอนนี้ ซึ่งเขายังไม่ได้ประกาศเลยนะ จะ on air ปีหน้า ต้นปีหน้าค่ะ Kill me then. Hi from the Philippines. Hi Philippines. เข้าธรรมศาสตร์ใช่ไหม ไม่ใช่ค่ะ คือหนูคิดว่าหลายคนคิดว่าหนูเข้าธรรมศาสตร์เพราะบางที ตอนที่หนูไปส่งเพื่อนหรือไปกับเพื่อนหนูคนนึงอะเราชอบไปเดินตลาดตรงธรรมศาสตร์กันเพราะว่าชอบกินน้ำเต้าหู้ปั่น แล้วทุกครั้งที่หนูไปตรงนั้นก็จะมีคนแบบพี่เจสซี่เรียนที่นี่เหรอคะเรียนที่นี่เหรอคะแต่จริงๆไม่ได้เรียนที่นั่น แต่แค่ชอบอาหารที่นั่น เพราะมันอร่อย แล้วหนูชอบอาหารอร่อย เต้นกับพี่กวางได้ไหมคะ ไม่ได้เจอพี่กวางนานมากเลย เจสซี่ต้องเย็นกว่านี้ เจนนี่ ฮะ งง อยากให้พี่เจสซี่เดินแบบ full turn แบบ cat เมียว อ่า ตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ย ปีใหม่นี้ไป เที่ยวไหนคะ ไม่ได้ไปเที่ยวไหน ค่ะ อยู่นี่ปีใหม่วันเกิดหนูนะทุกคน อย่าลืม wish หนู happy birthday ด้วยนะ หนูบอกแล้วนะ ปีใหม่วันเกิดหนู No. ค้าง กรุงเทพเขาดาวที่ไหนสนุกสนุกเขาหนูหนูเขานั่งกับแม่หนูทุกปีแล้วทุกคนคงคิดว่าแบบหนูไปเขาดาวที่ไหนใช่ป่ะคะแต่หนูเขาดาวกับพ่อหรือแม่หรือน้องทุกปีตั้งแต่หนูเกิ มาหนูไม่เคยเขาดาวน์ในแบบที่เที่ยวกับเพื่อน เศร้ามาก ค้างเหรอ No! Hi Camara, I miss you too. ค้าง ทุกคนเอามาจากไหน ค้างหนักมาก โดนโทรตามเหรอ เปล่า Are you mixed? Yes. I am mixed. ไม่ค้างแล้ว เย้ Cam, let me know when you're back in Bangkok. พี่เจสซี่น่ารักน่ารักเวลาเล่น พี่เจสใจเย็นๆเวลาเล่นน่ารักฮะ หนูเป็นคนไม่ใจเย็น อยากเห็นพี่เจสซี่เล่นละครแล้ว อยากจะบอกในละครทุกคนอย่าเกลียดหนูจริงๆหนูเป็นคนดี เชื่อหนูหนูเป็นคนดีแต่ว่า ค้างนิดหน่อย ค้างตลอด